สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูในรายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ เรื่องการนับและการเทียบศักราชนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนเรื่องการนับศักราชไปแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเทียบศักราชกันนะคะ การเทียบศักราช การเทียบศักราช คือการนับศักราชที่แตกต่างกัน จะทำให้เกิดความไม่ชัดเจนในการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยและสากล ดังนั้นการเทียบศักราชให้เป็นแบบเดียวกัน จะช่วยให้สามารถศึกษาเรื่องราวประวัติศาสตร์ได้อย่างเข้าใจมากขึ้น หลักเกณฑ์การเทียบศักราชโดยคำนวณหาหลักเกณฑ์บวกลบเฉพาะพุทธศักราช พ.ศ. พุทธศักราชมากกว่าคริสตศักราช 543 ปี พุทธศักราชมากกว่ามหาศักราช 621 ปี พุทธศักราชมากกว่าจุลศักราช 1181 ปี พุทธศักราชมากกว่ารัตนโกสินทร์ศก 2324 ปี พุทธศักราชมากกว่าฮิจเราะห์ศักราช 1122 ปี การเทียบศักราชในระบบต่างๆ สามารถนำมาเปรียบเทียบให้เป็นศักราชแบบเดียวกัน ม.ศ. บวก 621 เท่ากับ พ.ศ. พ.ศ. ลบ 621 เท่ากับ ม.ศ. จ.ศ. บวก 1181 เท่ากับ พ.ศ. พ.ศ. ลบ 1181 เท่ากับ จ.ศ. ล.ศ. บวก 2324 เท่ากับ พ.ศ. พ.ศ. ลบ 2324 เท่ากับ ล.ศ. ค.ศ. บวก 543 เท่ากับ พ.ศ. พ.ศ. ลบ 543 เท่ากับ ค.ศ. ฮ.ศ. บวก 1122 เท่ากับ พ.ศ. พ.ศ. ลบ 1122 เท่ากับ ฮ.ศ. เราไปดูตัวอย่างการเทียบศักราชกันนะคะ ตัวอย่างการเทียบศักราช จากพุทธศักราชเปลี่ยนเป็นคริสตศักราช ให้นำพ.ศ. ลบ 543 ตัวอย่าง เช่น พ.ศ. 2549 เปลี่ยนเป็นค.ศ. โดยนำ 543 มาลบออก จะได้เท่ากับ 2549 ลบ 543 ก็จะเป็นปีค.ศ. ที่ได้ก็คือ 2006 นะคะ เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เปลี่ยนจากคริสตศักราชเป็นพุทธศักราช ให้นำค.ศ. บวกด้วย 543 ตัวอย่างนะคะ เช่น ค.ศ. 2004 เปลี่ยนเป็นพ.ศ. โดยนำ 543 มาบวก ก็จะได้เป็น 4 บวก 543 ก็จะได้ปีพศที่ได้ก็คือพศ 2547 ค่ะ เรามาทำใบงานไปพร้อมๆกันนะคะนักเรียน ใบงานเรื่องการนับและการเทียบศักราชนะคะคำสั่งให้นักเรียนระบุหลักเกณฑ์การเทียบศักราชให้ถูกต้องนะคะ มีศักราชมาให้เรานะคะ ให้เราเทียบศักราชให้ถูกต้อง มีตัวอย่างอันที่1นะคะ มศ 1320เขาต้องการทราบพศใช่ไหมคะ เราต้องเอามศไปบวกกับอะไรถึงจะได้เป็นพศก็คือมศบวกกับ621ใช่ไหมคะ ก็จะได้เท่ากับพศที่เราต้องการ ดังนั้นเราก็เอามศก็คือ 1320 บวกกับ 621 ก็จะได้เท่ากับพศ 1941 นะคะ นี่คือคำตอบ เรามาดูนะคะ ฮศ 477 ฮศ 477 ทำให้เป็นพศต้องเอาไปทำอะไร เอาไปบวกใช่ไหมคะ บวกด้วย 1122 ใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็นพศที่เราต้องการก็คือ 477 บวกด้วย 1122 จะเท่ากับพศ 1599 นะคะ แล้วก็มศ เขาให้มศมา 1345 นะคะ ต้องการเปลี่ยนเป็นพศให้เอาไปบวกกับอะไร ก็คือบวก 621 ก็เอา 1345 บวก 621 ก็จะเท่ากับพศ 1900 ใช่ไหมคะ 66 มาดูต่อไป จศ 1253 เปลี่ยนเป็นพศต้องเอาไปบวกกับ 1181 ก็จะเท่ากับพศ แล้วก็เอา 1253 บวก 1181 เท่ากับพศ 2434 มาดูคศ 1520 1520 เปลี่ยนเป็นพศต้องเอาไปบวกกับ 543 ใช่ไหมคะ ก็จะได้พศ 2063 แล้วก็ลศ120 เปลี่ยนเป็นพศต้องไปบวกกับ 2324 ก็เอา 120 บวก 2324 ก็เท่ากับพศ 2444 เรามาดูเปลี่ยนจากพศเป็น มศบ้าง พศเขาให้พศมา 2310 ต้องการเปลี่ยนให้เป็นมศก็เอาไปทำอะไรคะ เอาไปลบใช่ไหมคะ เอาพศ 2310 ลบด้วย 621 ก็จะได้เท่ากับมศ 1689 ใช่ไหมคะ มาดูอีกข้อพศ 1800 ต้องการหาจศ เราก็ต้องเอาพศไปลบกับ 1181 ก็จะได้พจศ 619 มาดูพศ 2530 ต้องการหาหศ ต้องการหาหศ เราก็ต้องเอาพศไปลบกับหศ ก็ได้เป็น 2530 ลบด้วย 1122 ก็เท่ากับหศ 1408 พศ 2443 ต้องการหารศ ก็ต้องเอาพศไปลบกับรศก็คือพศ 2443 ลบด้วย 2324 ก็จะได้เป็นรศ 119 นักเรียนลองฝึกทำแล้วก็ทำลงใส่สมุดนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ